สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 18 เมษายนค่ะ มาตลาด 2 วันติดเลยนะคะ วันนี้ตลาดก็ยังดูเงียบเหงาอยู่ค่ะ วันนี้มาถึงตลาด 6:30 เหมือนเดิม เรามาดูราคาผักกันเลยนะคะ มะเขือเทศท้อ 20 หอมใหญ่ 25 มะเขือเปราะร้านนี้ 25 หลุย 30 ชะอมกำละ 15 บาท 18 บาท ผักก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ เห็ดรวมแพ็คละ 20 เห็ดเข็มแพ็คละ 18 บาท ต้นหอม 80 ถึง 100 บาทค่ะ อันนี้ขายเป็นกระจาดกระจาดละ 10 บาท ถุงละ 20 ค่ะ ผักเริ่มเหลือน้อยเขาก็เริ่มต้องทำกระจาดขายแล้วนะคะ มะนาวใบละ 5 บาท ผักกาดหอมทั้งไทยทั้งจีนกิโลกรัมละ 60 บาทค่ะ ผักชีจีนวันนี้ 190 ต้นหอมร้านนี้ 75 บาท ตั้งโอ 80 บาท ผักชีฝรั่งวันนี้ 110 บาทเลยนะคะ แต่ก็สวยค่ะ พริกแดงนี้พริกไทยนะคะ 75 บาท แตงกวาเบอร์รอง 30 บาท มะเขือเปราะ 20 บาทค่ะ แครอทกิโลกรัมละ 20 บาทเหมือนกัน มันฝรั่ง 30 บาท มะเขือเทศท้อร้านนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เป็นอย่างลูกเล็กๆหน่อยนะคะ แต่ก็สวยค่ะ หอมใหญ่ 25 หอมยำ 45 ฟักทอง 20 ชะอมก็ 15 บาท ร้านโล่งเลยนะคะ ด้านหน้านี่ทุกทีจะมีร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ พอผักไม่ค่อยมีแล้วราคาแพงเขาก็ไม่ไปเอามาขายกัน โหระพา 40 คะน้าต้นเล็ก 55 หอมยำ 30 เชเท้า 25 ดอกกระหล่ำจีนบรอกโคลี 45 บาทเท่ากัน คะน้าต้นใหญ่ร้านนี้ 50 บาท มะละกอ 120 มะเขือเทศท้อ 20 เห็ดหูหนู 100 พริกแดง อันนี้เป็นพริกจีนนะคะ กิโลกรัมละ 65 บาท พริกสวนเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ กิโลกรัมละ 150 บาท กะหล่ำลุย 25 โหระพา แมงลัก 35 นี่มะนาวราคาต่างๆกันไปนะคะ มะเขือเปราะร้านนี้ก็ 20 บาท หอมใหญ่ 25 มะม่วงน้ำระบายดิบ 35 บาท แก้วขมิ้น 25 บาท นี่เราเดินมาในซอยข้างโรงแรมนะคะ ผักก็แพงเหมือนกันนะคะ ราคาผักแพงๆ พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ค่อยติดราคาค่ะ พอไม่ติดราคาพอเราไปถามแล้วก็เกรงใจก็จะต้องซื้อ ก็เลยไม่กล้าถาม บางร้านก็ติดนะคะ มะเขือเปราะร้านนี้ 20 บาท กะหล่ำหัวใจอย่างหัวเล็กนะคะ 20 บาท ท้อร้านนี้เบอร์รองค่ะ 15 บาท มะเขือเปราะ 15 บาท ผักบุ้งจีนยกถุง110กะหล่ำ30ลุย25ผักบุ้งจีน25กวางตุ้ง20 กวางตุ้งยกถุง100นะคะแตงกวาเบอร์รอง30บาทดอกกะหล่ำ60บาท
5
กวางตุ้งร้านนี้100คะน้า320ตั้งอก90บาทคะน้าเป็นกิโล60บาทผักบุ้งไทยยกถุง120ค่ะมะละกอ ดำเนิน130อย่างลูกกลมยกถุง90บาทนะคะวันนี้ก็ยังแพงอยู่ค่ะ หอมใหญ่ไทย25บาทกระเทียมจีน75หอมยำ45บาท อันนี้แตงกวาสวยๆราคากิโลกรัมละ55บาทแตงกลาง35บาท ช่วงนี้แตงแพงทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนคะน้าต้นใหญ่60ต้นเล็ก70บาท ร้านนี้กวางตุ้งยกถุง80บาทผักบุ้งจีนสวยๆยกถุง120ผักบุ้งไทยก็120ผิดคาดนะคะคิดว่าวันนี้ผักน่าจะออกสู่ตลาดเยอะแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้กับเมื่อวานไม่ได้ต่างกันเลยค่ะผักไม่ค่อยมีแถมราคาก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะค่ะรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลงขอบคุณที่รับชมค่ะ